โอ้ย วันนี้ก็ ปลูกไปอีกแหละพี่น้อง ปลูกไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยปลูกทุกวัน เดี๋ยวมันก็เต็มนะ อันนี้เป็นต้นละมุดซื้อมาต้นละร้อยนะพี่น้อง ซื้อมาต้นละร้อยไม่ใช่ต้นที่ผมเพาะเอง ถ้าพี่น้องจะดูต้นเพาะผมเองต้องดูเมื่อวานนี้นะ นี่คือต้นที่ซื้อมานะ มันเขาเรียกอะไรต้น ต้นเสียบ เสียบยอดพันธุ์ดีอะไรเขาเนี่ยแหละ กระสวยมาเลยอ่ะนี่แหละเสียบยอดกระสวยมาเลย ผมซื้อมาสองต้นต้นละร้อยมันแพงผมก็เลย ไปซื้อลูกมันมาเลยไปสวนมาเลยแล้วผมก็เอามาเม็ดมาเพาะนะทำคลิปให้พี่น้องดูไปแล้วเมื่อวานนี้ อันนี้ หลุมต้นหมากที่มันตาย วันนี้ผมเอาต้นนี้มาปลูก เขาเรียกอะไรซากุระเมืองไทยนะ ซากุระเมืองไทย ผมก็ ก็ซื้อมาอีกแหละ สามต้นร้อยตายไปต้นหนึ่ง เหลือสองต้น ก็เอาไปเอามา เอามานานแล้วล่ะหกเจ็ดเดือนแล้วผมเอามาเลี้ยงมาเลี้ยง จากต้นเท่า ตะเกียบ <laughs> ตะเกียบก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องเนี่ยเนี่ยผมเลี้ยง ก็สูงประมาณ เจ็ดแปดสิบเซนแล้วแหละ ผมเลี้ยงเอาไว้ เลี้ยงเอาไว้ วันนี้ก็เอามาปลูกมันเหลือสองต้น เขาเรียก ซากุระเมืองไทย หรือก็คนนั่นเขาก็จะเรียก ดอกแคฝรั่งต้นดอกแคฝรั่ง มันมีสองสีสีแดงกับสีขาวนะผมก็ไม่รู้ว่าไอ้สองต้นนี้มันจะได้สีแดงสีขาวหรือเปล่าหรือมันจะเป็นทั้งขาวทั้งคู่หรือว่าแดงทั้งคู่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันตายไป มันตายไปสี่ต้น ซื้อมาสี่ต้นต้นเล็กๆนะ ตายไปสองเหลือสอง ที่เหลือเนี่ยคือว่าผมเอามาชำ เอามาชำ เอามาเลี้ยงเอามาชำเอามา มันก็เลยไม่ตายนะแต่ตอนส่งมาเนี่ยมันเซ็ต ตั้งแต่อยู่ใน <coughs> อยู่ในรังอะออกมานี่เลี่ยราดหมดเลยหลุดกระจุยกระจายกอง หลุดจากถุงแกบดำเล็กๆที่เขาใส่มานะ หลุด กองอ้อยไอ้แง่อยู่ในรังที่เขาส่งมาเลย ผมก็เลยเอามาประคบประงมได้ไปสองต้นนะพี่น้องไม่รู้ว่า จะได้ สีขาวทั้งคู่หรือแดงทั้งคู่ หรือถ้าโชคดีหน่อยก็จะเป็นขาวแดง ก็ ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกัน <laughs> พี่น้องเอ้ยปลูกทุกวันแหละวันละต้นสองต้นสามต้นแล้วแต่ แล้วแต่เวลานะพี่น้องปลูกทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็เต็มไปเองแล้ว